ชื่นมื่นฟ้าใสอรจิราควงผู้ว่าอุดรธานีเข้าพิธีสมรสเรียบง่ายแต่อบอุ่น เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้เข้าพิธีหมั้นกับฟ้าใสอรจิราแก้วสว่าง นักแสดงสาววัย 26 ปี ที่แฟนๆละครช่อง 8 หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี เนื่องจากนักแสดงมีผลงานทางจอโทรทัศน์อยู่หลายเรื่องด้วยกัน อาทิเช่น ลุ้นรักข้ามรั้ว สุดแต่ใจจะไขว่คว้า ดงผู้ดี เล่ห์รัญจวน ท่ามกลางแขกผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานแสดงความยินดีกันอย่างอบอุ่น ล่าสุดเฟซบุ๊กเพจอุดรบ้านเฮา ได้เผยภาพแสดงความยินดีกับนายสยามผู้ว่าอุดร และฟ้าใสอรจิรา หลังจากที่ทั้งคู่ได้จูงมือเข้าพิธีสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเนื่องจากสถานการณ์โควิด เลยทำให้พิธีมงคลสมรสถูกจัดขึ้นแบบเรียบง่ายตามประเพณีไทย ท่ามกลางญาติผู้ใหญ่และแขกคนสำคัญที่มาร่วมพิธีเท่านั้น โดยทางเพจเผยว่า ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ท่านสยามสิริมงคล น้องฟ้าใสอรจิราแก้วสว่าง ที่ได้เข้าร่วมพิธีมงคลสมรสตามแบบประเพณีไทยในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา ท่ามกลางผู้หลักผู้ใหญ่และแขกคนสำคัญของทั้งคู่ที่มาร่วมพิธี โดยพิธีมงคลสมรสถูกจัดขึ้นแบบเรียบง่าย เพื่อให้สอดคล้องและเข้ากับสถานการณ์ช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 น้องฟ้าใสได้กล่าวว่า พอแต่งงานถึงได้รู้ซึ้งถึงคำว่า รักของแม่ไม่มีข้อแม้ และยิ่งใหญ่จริงๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เคารพทุกคน ตอนนี้เป็นคนอุดรแล้ว ขอขอบคุณภาพอินสตาแกรมฟ้าใสอรจิรา เพจอุดรบ้านเฮา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ